สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ นะคะ เป็นรายการกีฬาสไตล์น่ารักน่ารัก และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับทิพย์ ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ ของเรานะคะ ก็เป็นรายการกีฬาที่จะมาสรุปผลฟุตบอลของลีกดังในยุโรป และก็ยังมีข่าวกีฬาอื่นๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ แต่ละลีกในยุโรปเนี่ยก็เริ่มทยอยเปิดฤดูกาลกันแล้วละค่ะ เรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะคะ เป็นการพบกันระหว่างสวอนซีเปิดบ้านค่ะ รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์เก่านั่นเอง เกมก็ดำเนินไปถึงนาทีที่ 34 นะคะ เมื่อไรอันกิกเนี่ยวางบอลค่ะ ยาวเข้าเขตโทษ ให้กับฟานเพอร์ซี่ก่อนที่จะกระโดดวอลเล่ด้วยขวานะคะ บอลเนี่ยเข้าประตูไปค่ะทำให้แมนยูขึ้นนำเป็น1-0 ถัดมาอีก 3 นาทีนะคะแมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำจากเวลเบกทำให้นำเป็น2-0 กันเลยทีเดียว และเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังนะคะ ในนาทีที่ 72 แมนยูก็ได้ประตูที่ 3 ค่ะจากฟานเพอร์ซี่คนเดิม แต่ว่าเจ้าถิ่นนะคะก็มาได้ประตูตามมาเป็น1-3 จากวิลเฟรดโบนี่แล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองค่ะ รูนี่เนี่ยก็ส่งบอลให้กับเวลเบกหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะคะ ก่อนที่จะชิปบอลข้ามหัวประตูสวอนซีเข้าไป หมดเวลาทำให้ปีศาจแดงบุกมาชนะ4-1 กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคู่ต่อมานะคะลิเวอร์พูลค่ะเปิดบ้านรับสโต๊กมาชมเกมกันเลยค่ะ ในนาทีที่ 37 นะคะก็ได้ประตูขึ้นนำเมื่อตูตินโยได้บอลตรงกลางสนาม แล้วผ่านบอลไปให้สโตริกนะคะสับไกยิงด้วยซ้าย บอลลอดขาโรเบิร์ตฮูดค่ะ พุ่งผ่านมือเบโควิกเข้าประตูไปสโต๊กเองนั้นเนี่ยก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอเมื่อได้จุดโทษในนาทีที่ 89 ค่ะ แต่ว่าโจนาธานวอลเตอร์นะคะซัดจุดโทษไปติดเซฟชิมงมิโยเล่แล้วก็เควินโจนเนี่ยก็ซ้ำเหมือนกันค่ะ ยังติดตัวมินโยเล่อีก หมดเวลานะคะลิเวอร์พูลก็ชนะแบบหืดจับไป1-0 นั่นเองค่ะ เราข้ามฟากมาที่ลาลิกาสเปนกันบ้างนะคะ วันนี้มีมาฝาก1คู่ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านเรอัลมาดริดกับเรอัลเบติสนั่นเองค่ะ ในนาทีที่ 14 นะคะ ทีมเยือนเนี่ยก็ได้ประตูขึ้นนำเมื่อเซดริก มับวาตินะคะ อาศัยความเร็วกระชากหนีรามอส ก่อนเปิดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษค่ะทำให้คอร์เก้โมลินาซัดเข้าไป แต่เจ้าถิ่นนะคะก็มาตีเสมอได้เมื่ออิสโก้เคาะขึ้นหน้าให้เบนเซม่าตวัดยิงด้วยซ้ายเข้าไปทำให้เสมอกัน1-1 นั่นเองค่ะ แล้วเรอัลมาดริดนะคะก็มาได้ประตูชัยเมื่อมาเชโลส่งบอลให้อิสโก้โหม่งเข้าไป หมดเวลาเรอัลมาดริดพลิกกลับมาชนะ2-1 ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูสรุปผลการแข่งขันของลีกต่างๆ แล้วก็ตารางอันดับคะแนนรวมถึงตารางแข่งขันนัดต่อไปกันด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะทิปก็ยังมีข่าวซื้อขายตัวนักเตะมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ มาเริ่มที่อาร์เซนอลนะคะ ตกเป็นข่าวว่าเลิกดึงตัวลุยส์ ซัวเรสจากลิเวอร์พูลแล้ว แล้วก็กำลังหันมาร่วมแข่งขันในการล่าตัวเวนรูนี่หัวหอกปีศาจแดงกับทางเชลซีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนั้นนะคะ จะมีใครได้ตัวไปนั้นเนี่ย หรือว่ายังคงอยู่กับปีศาจแดงต่อไป ตลาดซื้อขายปิดสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เราก็จะได้มารู้กันแล้วล่ะค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็มาชมข่าวกีฬาอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ เริ่มที่สัปดาห์นี้นะคะ เรามีข่าวกรีฑาชิงแชมป์โลกมาให้ชมกันค่ะยูเซนโบลนะคะ สุดยอดนักวิ่งจากจาไมกายังตอกย้ำความยิ่งใหญ่ ด้วยการคว้าเหรียญทองวิ่ง 200 เมตรมาครองได้นะคะ ด้วยเวลา 19.66 วินาที ซึ่งเป็นการทำลายสถิติของตัวเองที่เคยทำไว้ 19.73 วินาทีอีกด้วยล่ะค่ะแล้วก็มาดูกันที่ฝั่งของสนามกอล์ฟกันบ้างนะคะ เป็นรายการโซฮัมคัพทีมกอล์ฟสาวยุโรปนะคะ ก็อาศัยการเล่นที่แน่นอนทำสกอร์ออกนำทีมกอล์ฟสาวอเมริกาไปก่อน 5-3 หลังจบการแข่งขันเนี่ยประเภท foursome แล้วก็ fourballs เมื่อวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และ Sun Girl Sport News นะคะ ก็ต้องขอเชิญร่วมสนุกเชียร์กีฬาและเล่นเกมกับ 138.com เล่นตอนนี้และเริ่มต้นรับรางวัลใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง www.138.com โดยเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการผ่านทาง live chat โทรฟรีที่หมายเลข 001-800-852-6774 หรืออีเมลมาที่ tcs@138.com และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด like ที่ 138 Facebook พร้อมกับติดตามเราได้ที่ 138 Twitter และ 138 YouTube กันนะคะ ทางด้าน 138.com นะคะ ก็เป็นพันธมิตรเดิมพันอย่างเป็นทางการของสโมสร Newcastle United และก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรวัตฟอร์ดของอังกฤษอีกด้วยล่ะค่ะ ขอให้ชมฟุตบอลอย่างเป็นเกมกีฬานะคะ พบกับรายการ Sun Girl Sport News ได้ทุกวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ